สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับพบกันกับแนวทางเลขเด่นบนเด่นล่าง EP4 ประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2565 กันครับ เริ่มที่ชุดแรกครับชุดนี้ครับทำบุญกับพ่อแม่นี้และบุญครับ เด่นบน 2 ตัวเลขนะครับงวดที่ผ่านมาเข้า0วันนี้เด่นบน 2 ตัวเลขครับ 2 กับ 1มาดูเลขประจำวันศุกร์นะครับของแอดจีรนันท์นะครับ มี 80 81 83 84 86 87 60 61 63 64 67 40 41 43 47 10 13 17 30 37 และก็ 70 มาต่อกันด้วยกล่องสูตรนะครับหลัก 10 บน 2 สูตรนะครับงวดก่อนชน 5 6 และก็ 0 นะครับก็ปรากฏว่าเข้าที่เลข 0 นะครับงวดนี้ 3 สูตรชนกันที่เลข 5 เลข 7 เลข 0 นะครับ เน้นไปที่เลข 5 นะครับสำหรับหลัก 10 บน มาดูเลขเด่นบนสูตรนี้กันบ้างนะครับ 2 ตัวมาตัวนะครับงวดก่อนนี้ให้เด่น 8 กับ 1 นะครับก็มาเลข 8 วันนี้ให้เด่น 6 กับ 9 นะครับสำหรับสูตรนี้เด่นบน ดูแนวทางของอาจารย์สามารถกันบ้างครับรัฐบาลไทย 16 ธันวาคม 2565 ครับหางเดียว 047 นะครับเน้นที่ 40 70 47 และก็ 49 บนล่างวิ่งลูด 4 มาต่อที่แนวทางของแอดต้นไม้จ้านะครับ รัฐบาลไทยนะครับเด่น 3 กับ 0 นะครับประกบคู่ให้มี 30 60 36 นะครับ3ตัว 630 นะครับ ส่วนแถวล่างก็จะมี 64 68 และก็ 04 นะครับ 3 ตัวจับให้ 230 นะครับเน้นเด่นไปที่ 506 และก็ 033 นะครับ ดูแนวทางของเจ้านี้กันครับนกนำโชค ครับมี 23 34 24 นะครับประกบคู่ 3 ตัวชุด 3 ตัวครับ 324มาดูแนวทางของทะเลใจนะครับเน้น 70 กัน 60 นะครับ มี ชุดรอง 80 กับ 30 38 และก็ 96 นะครับ 3 ตัวจับให้ 938 970 870 และก็ 960 นะครับวิ่งลูด 8 กับ 0 มาดูแนวทางหวยเนนน้อยนะครับ 3 ตัว 568 689 6889 และก็ 94 มาดูเลขเด่นล่างของแอดมาลีนะครับข้างบนหมวดเก่าเด่น0นะครับก็มาจริงๆวันนี้เด่นล่างแอดมาลีเด่น9มาต่อแนวทางแอดบนดินแผ่นฟ้านะครับรัฐบาลไทย2ตัวนะครับ เจาะ9กับ0นะครับประกบคู่ให้90 91 95 97 00 01 05และก็07มาดูเลขของแอดปัญญานะครับ วิ่งล่างวิ่ง5นะครับประกบคู่50 52และก็54มาดูแนวทางแม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะครับขวามือวันที่ผ่านมาเข้า05ตรงๆนะครับ วันนี้แม่ทำเนียนลอตเตอรี่ครับ10เลขดังมี65 16 95 67 19 87 25 18 68และก็09มาดูแนวทางของหนุ่มบอระบือครับ3คู่ครับ12 13 14 22 23และก็24มาดูบ้านไผ่เมืองพลกันบ้างนะครับขวามือวันที่ผ่านมาเข้าตัวกลับนะครับ8008วันนี้8ชุดครับบ้านไผ่บอระบือให้มี42 43 46 47 52 53 56และก็57มาดูเลขเด่นล่างของแอดแอมมี่กันบ้างนะครับขวามือ เด่นล่างครับ5ตัวเข้าทั้ง2ครับ0กับ8วันนี้แอดแอมมี่ให้เด่นล่างมี2 3 5 6และก็9มาดูหวยไทยล่าง2ตัวมาตัวนะครับ แอดการ์ตูนนะครับ ให้2ตัวครับมา ล่างอย่างน้อย1ตัวครับคือ8กับ9นะครับวันนี้ ต่อกันด้วยแนวทางของหนุ่มนาว่านะครับเด่น บน3สูตรนะครับงวดที่ผ่านมานี้ก็ เรียงกันเลยนะครับ เข้า805ตรงๆนะครับงวดนี้สูตรที่1ครับมี6กับ7งวดสูตรที่2มี2กับ6สูตรที่3มี0กับ1
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ